สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วในวิชาวิทยาศาสตร์ระดับม.ปลายนะคะ วันนี้เรามาเรียนในเรื่องของการแบ่งเซลล์ไมโอซิสและไมโทซิสทีนี้เรามาดูว่าการแบ่งเซลล์นี้มีความแตกต่างกันอย่างไร ทีนี้เรามาดูว่าการแบ่งเซลล์หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า cell division การแบ่งเซลล์ในสัตว์จะประกอบด้วยขั้นตอนพื้นฐาน2ขั้นตอนได้แก่การแบ่งนิวเคลียสของเซลล์ซึ่งมี2รูปแบบคือการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสเป็นการแบ่งเซลล์ซึ่งทำหน้าที่ให้นิวเคลียสที่ได้ทั้งหมดมีคุณภาพและปริมาณเหมือนกัน โครโมโซมหรือหน่วยพันธุกรรมภายในก็เท่าเดิมและเหมือนกันทุกประการ ส่วนเซลล์ที่ได้ในตอนท้ายของการแบ่งก็คือจะเป็น2เซลล์ ซึ่งการแบ่งแบบนี้เป็นการแบ่งแบบพื้นฐานที่สุดในสิ่งมีชีวิต เช่นการเติบโตของร่างกายเราและก็จะแบ่งในรูปแบบนี้ทีนี้เรามาดูว่าการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสเป็นยังไง ก็คือเป็นการแบ่งเซลล์ที่มีความซับซ้อน มีขั้นตอนและมีขั้นตอนมากกว่าการแบ่งเซลล์แบบแรกเมื่อกี้ก็คือการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสทีนี้สิ่งที่ได้จากเซลล์นี้ก็คือนิวเคลียสที่มีหน่วยพันธุกรรมลดลงครึ่งหนึ่งหมายถึงลดลงครึ่งหนึ่งจากเซลล์ไมโทซิสเซลล์แรกเมื่อกี้ แต่เซลล์ที่ได้ในตอนท้ายของการแบ่งเซลล์สีเซลล์ก็คือจะแบ่งแบบในการเพื่อสร้างเซลล์สืบพันธุ์อย่าง เช่นไข่ในเพศหญิงและอสุจิในเพศชายทีนี้เรามาดูว่าการแบ่งไซโทพลาซึมโดยการแบ่งเซลล์นี้จะเกิดขึ้นตลอดเวลา แม้ว่าจะมีกล้องจุลทรรศน์คุณภาพสูง ซึ่งสามารถมองเห็นเซลล์และนิวเคลียสของมันได้ชัดเจน แต่เราก็ไม่อาจเห็นการทำงานหรือการแบ่งเซลล์ได้อย่างแน่ชัดทีนี้เรามาดูว่าวัฏจักรของเซลล์หรือว่า cell cycle มันคืออะไรก็คือช่วงเวลาที่เซลล์มีการเตรียมความพร้อมก่อนการแบ่งเซลล์ไปจนถึงการแบ่งเซลล์ เสร็จสิ้น ทีนี้ประกอบด้วยอะไรบ้างเรามาดูกันว่า ประกอบด้วยระยะอินเตอร์เฟสและระยะที่มีการแบ่งแบบไมโอซิสหรือ เอ็มเฟสซึ่งเซลล์ที่ได้จะเจริญเติบโตต่อไปและสามารถแบ่งเซลล์ต่อไปเรื่อยๆได้อีก เช่นเซลล์ร่างกาย ดังนั้นการแบ่งไมโทซิส จึงมีลักษณะเป็นวัฏจักรของเซลล์ ขณะที่การแบ่ง แบบไมโอซิสนั้น ไม่เป็นวัฏจักรของเซลล์ เนื่องจากการแบ่งนิวเคลียสของเซลล์แบบไมโอซิส จะทำให้ได้เซลล์สืบพันธุ์ ซึ่งไม่สามารถเจริญเติบโต แต่แบ่งต่อไปได้ หากไม่ได้รับการผสมพันธุ์ เซลล์นั้นก็จะหมดความหมายและการตาย และจะตายในที่สุด สำหรับ วิดีโอนี้ก็คือเป็นข้อสอบชุดที่ 5 ข้อที่ 9 ระดับม.ปลาย ซึ่งเป็นข้อสอบ NNET นะคะ ที่ใช้ประกอบข้อสอบ NNET หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ